สวัสดีครับ สวัสดีนะครับพี่ๆทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคณิศรพระเครื่องนะครับ ก็ วันนี้นะครับผมมีพระปิดตาจัมโบ้นะครับ111 ปีนะครับ แต่องค์นี้จะออกที่วัดถ้ำสิงโตทองนะครับนะ กรรมการฝังตะกรุดเงินนะครับ1ดอกนี่มีพี่ๆท่านใดนะครับ เคยเจอเคยเห็นแบบนี้ไหมนะครับนะผมเจอน้อยอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับรุ่น111 ปีนะครับ วัดถ้ำสิงโตทองนะครับ องค์นี้ก็เป็นเนื้อใบลานนะครับ ที่ได้มาเป็นเนื้อใบลานเนื้อนิยมด้วย นะครับ111 ปีหลังยันตรีนิสิงเหนะครับ ออกที่วัดถ้ำสิงโตทองนะครับนะ นี่เป็นพิมพ์จัมโบ้1นะครับ ขัดสมาธิลาบเนาะ นะครับ นิ้วสวยนะ สภาพนี้ก็ถือว่าสวยเลยนะครับ นี่เห็นไหม ทองเดิมๆนะครับ ทองเดิมๆนะครับ เป็นเนื้อใบลานเนื้อนิยมด้วยนะครับ เป็นพระที่น่าใช้ น่าเก็บบูชาสะสมอีกหนึ่งรุ่นนะครับนะ แล้วก็พบเจอน้อยนะครับ ส่วนมากจะไม่ค่อยพบเจอนะครับ กรรมการนะครับ หน้าทองเนื้อใบลานฝังตะกรุดนะครับนะ เป็นตะกรุดเงิน นะครับ ตะกรุดเงิน1ดอกนี่เลย ตะกรุดดำๆแบบนี้เลยนะครับนะ เก่าถึงยุคเลย นะครับ ด้านหลังก็เป็นหลังยันตรีนิสิงเหนะครับ เป็นยัน ประจำตัวของหลวงปู่โตนั่นเองนะครับนะ ยันก็ลึกคมติดชัดเลยนะครับ สำหรับหลังแล้วก็คือมวลสารน่าใช้นะ น้องว่าเป็นพระเครื่องที่น่าใช้น่าบูชานะครับ สะสมอีกหนึ่งรุ่นนะครับ111 ปีนะครับ ปกติเจอแต่วัดประดูนะครับ องค์นี้คือวัดถ้ำสิงโตทองนะครับ111 ปีนะครับนี่ต้องหนึ่ง ชื่อรุ่นอยู่ตรงนี้ด้านบนก็จะเป็น ชื่อนะครับหลวงปู่โต๊ะนั่นเอง นะครับนี่เลยหลวงปู่โต๊ะนะครับ111 ปีนะครับ มวลสารเยอะเหมือนกันนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับน่าใช้แล้วคือด้านหลังเป็นหลังยันตรีด้วยนะครับเป็นยันประจำตัวของหลวงปู่โต๊ะนะครับ ยันนะครับลึกคมติดชัดเลยนะครับเห็นไหมเป็นร่องเป็นร่องเนื้อใบลานเนื้อนิยมด้วยนะครับด้านล่างก็จะเป็นชื่อวัดนะครับวัดถ้ำ สิงโตทองนั่นเอง นะครับ ประมาณนี้น่าใช้นะ มวลสารเยอะนะครับเยอะ เป็นเม็ดเป็นเม็ดนะครับ ประมาณนี้แล้วกันพบเจอน้อยนะสำหรับรุ่น111ปีวัดถ้ำนะครับ ปกติเราก็จะเจอแต่วัดประดูเนาะนะครับ111ปีวัดประดู นี่องค์นี้ทองกรรมการนะครับ พี่ๆท่านใดกำลังหาอยู่นะครับชอบของแร่ๆหายากแบบนี้ก็ไม่ควรพลาดนะครับปกติ111ปีของวัดถ้ำก็เจอน้อยอยู่แล้วนะครับ องค์นี้เป็นกรรมการด้วยนะครับนะ กรรมการหน้าทองฝังตะกรุดเงินนะครับ1ดอก นะครับนี่ ประมาณนี้ตะกรุดก็จะเป็นตะกรุดแบบตะกรุดเงินเลยนะครับนะ เงินแบบนี้เลย นะครับ นี่ก็จะเป็นเนื้อใบลานเนาะ ใบลานดำนะครับเกสรก็จะออกสีน้ำตาลหน่อย รุ่นนี้ก็จะมีเนื้อใบลานแล้วก็เกสรนะครับ สร้างอยู่2เนื้อ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆแล้วกันนะครับ ก็พบเจอน้อยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะ ส่วนมากไม่ค่อยมีใครออกมาปล่อยกันนะครับจะเก็บกันเนาะ นะครับนี่ฝังตะกรุดเงินนะครับ1ดอกหน้าทองนะครับเป็นพิมพ์ จัมโบ้1นะครับนะ เนื้อใบลาน หน้าทองกรรมการหลังยันตรีนิสิงเหนะครับเป็นรุ่น111ปีนะครับออกวัดถ้ำสิงโตทองนะครับนะ นี่พบเจอน้อยเลยนะครับนี่พี่ๆท่านใดชอบนะครับของแร่ๆหายากแบบนี้ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ นี่ได้มาแค่องค์เดียวนะนานๆได้เข้ามาทีนะครับองค์นี้น้องก็น่าจะเพิ่งได้มานะครับปกติได้มาแต่ไม่มีตะกรุดนะครับแล้วก็ไม่ใช่ทองได้มาแต่เกสรนะครับองค์นี้ก็ใบลานทองนะครับหน้าทองกรรมการฝังตะกรุดเงินนะครับ1ดอกหายากพบเจอน้อยเหมือนกันนะครับองค์นี้น้องแบ่งปันให้นะครับพี่ๆได้เช่าหานะครับบูชากันนะครับสภาพสวยอยู่นะครับ สวยแล้วก็หายากด้วยนะครับองค์นี้น้องเปิดแบ่งปันให้พี่ๆนะครับได้เช่าหาบูชากันอยู่ที่ 1,000 บาท จะส่งให้ฟรีพี่นะครับ 1,000 บาทนะครับจะส่งให้ฟรีพี่ๆท่านใดนะครับสนใจเช่าหาบูชาก็รีบทักนะครับรีบโทรรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับนะ นี่ต้องบอกได้เลยว่าหายากนะครับน่าเก็บสะสมนะครับ หน้าทองกรรมการใบลานนิยมด้วยนะครับฝังตะกรุดเงิน1ดอกรุ่นนี้จะมีทั้งฝังตะกรุดและไม่ฝังตะกรุดนะครับนะ ก็รีบติดต่อเข้ามาแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ